สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel มันเป็นอะไรกันหมดครับตอนนี้ เริ่มมีคนนะครับ เล่นโซเชียลแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกัน กับเพจเพจหนึ่งนะ จริงๆไอ้เรื่อง ความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ย ไม่มีใครว่าครับนะไอ้ดูก็เข้าใจนะว่าเป็นในเรื่องของมุมมองความคิดของแต่ละคนซึ่งบางคนอาจจะเอียงไปทางผู้ใหญ่บ้าน บางคนอาจจะ อยู่ตรงกลางแล้วก็เข้าใจฝั่งของ แพรวๆนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่ามันมี คอมเมนต์หนึ่ง เมนต์ให้กับเพจเพจหนึ่งเป็นเพจ ดังเลยนะฮะแล้วเพจเนี้ยคือเขา เลือกเรียกได้ว่าเลือกข้าง อยู่ฝั่งผยบ.นะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ผิดเนาะ แต่มันผิดตรงบางครั้งเนี่ย มันเหมือนกับละลานเกิน เหมือนกับผู้ ก่อตั้งและระดมคน ให้เข้ามาเหมือนกับมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะแล้วเอาโทรโข่งอ่ะแล้วก็ประกาศ ว่า พอพอเนี่ย ไม่ดี พอพอแย่ พอพอไม่โอเคนะครับทำให้แฟนคลับหลายคนที่อยู่ฝั่งผยบ.เนี่ยเข้ามาถล่มด่ากันเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งไอดิวมองว่ามันเป็นการกบฏทางความคิดของคนนะ มันต้องมีคนเริ่มใช่ไหมครับถ้าไม่มีคนเริ่ม FC ก็จะไม่เข้ามาแต่ถ้ามีคนปลุกระดมหรือคนเริ่มเนี่ย FC ยิ่งไม่ค่อยชอบฝั่งพอพออยู่แล้ว ก็มาถล่มด่ากันเต็มไปหมดเลยนะฮะโดยเฉพาะ มีผู้ใช้ บ้านฟ้าท่านหนึ่งเข้ามานะครับกล่าวว่ามีการข่มขู่เอาชีวิตผยบ.แนะนำแจ้งความนะคะเพื่อความปลอดภัยของผยบ.จริงๆผยบ.เนี่ยเขามีบริการดเยอะนะครับแล้วก็มีคนดูแลอยู่แล้วไม่จำเป็นต้อง มาสนใจกับข่าวแบบนี้หรอกนะ ใครขู่ครับ ไม่มีใครรู้เลยว่า เพจนั้นเนี่ยเป็นใคร ก็เหมือนกับว่ามีคนหาว่าเพจนั้นน่ะ เป็นของคนสนิทหรือคนรู้จักของพอพอนะครับขี้เกียจย่อละแพรวๆแล้วกันนะ นั่นแหละ ก็โดนกล่าวหาไปหาว่าแพรวๆเนี่ยชักนำคนให้สร้างเพจปลอมขึ้นมา เพจนาริตะอะไรเนี่ยแหละนะครับ เข้ามาปั่นป่วน เข้ามาพูดถึงฝั่งผยบ.ในทางที่ไม่ดีนะ ไอ้ดีว่ามันเป็นอะไรที่สมน้ำสมเนื้อกันเนาะ คือ สังเกตง่ายๆครับ toxic หรือพลังลบเนี่ย อยู่ได้เป็นบางที่นะครับแต่ที่ที่อยู่มากที่สุด เหมือนเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคอะนะจะอยู่กับคนที่เกลียดชังอิจฉาริษยา ไม่มีอะไรดีๆเลยเหมือนกับสร้างเพจหนึ่งอะถ้าเพจเป็นกลางเพจพูดถึงศิลปินแทบทุกคนไม่ว่าจะเป็นแพรวพราวเป็นบอยศิริชัยเป็นนกพงศกร เป็นผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เพจกลางนะครับ ก็เลยไม่เข้าใจว่า มาด่าทำไม นะ เพจของ ทางผยบเนี่ยก็คือคนที่สร้างเพจขึ้นมาเนี่ยปลุกระดมไงแล้วก็ ไปด่าเขาว่าเขา แล้วก็มีแฟนคลับของฝั่งผยบเนี่ยมาว่าโอ้โหเยอะมากๆเลยใช่แอดอ่านไหม เยอะจริงๆเลยนะครับ ประมาณว่าตอนนี้สมบัติเริ่มหดหายคงจะเครียดมากกรรมกำลังทำงานอะไรที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรมก็จะหมดไปเรื่อยๆได้มาแบบไหนก็แบบนั้นส่วนอีกฝ่ายก็มีแต่คนรักคนเมตตา คงอิจฉาผยบแหละตอนนี้นางกำลังมัดตัวเองด้วยกระทำ และคำพูดด้วยการกระทำเนาะประมาณนี้นะสนุกปากต้องได้รับกรรม บิ๊กไม่ปล่อยผ่านแน่อ่ะ ขอโทษนะครับ คุณด่าฝั่งแพรวพราวได้ฝั่งเดียวเหรอ ถ้าสมมุติว่าฝั่งบิ๊กฟินแลนด์เนาะไม่ย่อแล้วกันฝั่งบิ๊กฟินแลนด์เนี่ย มีฐานแฟนคลับเยอะมากนะครับ ถ้าจะเยอะกว่าแพรวพราวด้วย แต่ ในแฟนคลับของบิ๊กเนี่ยมันก็จะมีคนเปิดเพจขึ้นมาเยอะสร้างเพจขึ้นมาเยอะ แค่คนคอมเมนต์น่ะเอาแค่คนคอมเมนต์น่ะ ก็มีแต่ไปด่าเขาเต็มไปหมดแล้วอะ ก็เห็นมีแต่ด่าแพรวพราวเต็มไปหมดเลย ไม่เห็นพูดเรื่องอะไรเลยนอกจากการไปแซะไปกัดผู้หญิง นะครับ ส่วนทางฝั่งผู้หญิงเนี่ย ก็โดนมาเยอะไง บางครั้งคนมันมีความแค้นนะครับคนมันไม่ชอบอะเฮ้ยมันมาด่าศิลปินกูมาว่าแพรวพราวกูได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขามีความหิวใจกับแพรวพราวไปเจอตัวจริงแล้วชอบแล้ว พูดคุยกันแล้วมันมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน คุณไปว่าเขาไม่ได้นะว่าให้เขาเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนไม่ดีผู้หญิงคนนี้เป็นคนร้ายเป็นคนมีแผนการเป็นคนหัวหมออะไรอย่างเงี้ย คุณจะให้คนที่เขารักเชื่อในตัวแพรวๆเนี่ยเกลียดไม่ได้นะครับ คุณอย่าปลุกระดม อย่าสร้างอะไรแบบนี้สร้างความมั่นใจแบบผิดๆนะครับ แอดดิวว่าอยากให้คนที่ทำเพจทุกคนเนี่ยให้เป็นกลางดีที่สุด เพราะว่าการเป็นกลางเนี่ยมันจะทำให้ โลกสันติขึ้น และน่าอยู่มากขึ้น เราก็จะไม่เห็นคนอิจฉาริษยาคือเห็นเหมือนกันแต่อาจจะน้อยมากนะครับไม่เหมือนปัจจุบันไม่เหมือนณตอนนี้คือแบบ มีแต่ฝั่งผยบหมดเลยอ่ะที่เข้ามาลุมด่านางอ่ะเข้ามาลุมด่าแพรวๆเต็มไปหมดเลยอะครับไอ้ดิวไม่ค่อยชอบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ แล้วก็จะมาหาความชอบธรรมว่าปกป้องผู้ใหญ่บ้านดูมันทำสิเพจปลอมระบาดเต็มไปหมดแล้วดูมาว่าสิว่ามีการข่มขู่เอาชีวิตผยบแนะนำแจ้งความเพื่อความปลอดภัยของผยบ นะฮะ แล้วก็มาหาความชอบธรรมว่าตัวเองปกป้องผยบปกป้องผู้ใหญ่บ้านปกป้องน้องบิ๊กอะนะครับน้องบิ๊กเขาไม่ผิดหรอกแต่คนที่ผิดอะ คือคนที่ปกป้องหรือคนที่เข้ามาสร้างตัวเองในการเป็นแกนนำปลุกระดมคนทำความเลวทรามต่ำช้านะฮะเพราะมันมาในรูปแบบของ ทัศนคติที่ลบๆนะครับ เนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ แต่มันก็เกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้เพราะว่า โลกเราสมัยนี้โซเชียลมันเป็นอะไรที่ นำหนึ่งเสมอในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ คนเดี๋ยวนี้หยิบจับโทรศัพท์มาก็เลื่อนดูละ ข้อมูลข่าวสาร นะสามารถหยิบจับกระทำอะไรก็ได้โดยตามใจชอบ เพราะมันไม่มีกฎไงว่าห้ามคนสร้างเพจจริงไหมฮะคนมันก็เลยสร้างเพจขึ้นมาเยอะเพจปลอมมั่งเพจ จริงมั่งเพจไม่ดีมั่งเพจ เอาคลิปเข้าไปมั่งมันมีเต็มไปหมดเลยอะครับที่แอดดิวมองนะมันเยอะมากๆแล้วคุณเนี่ยนะพูดถึงฝั่งผยบนะ แล้วคุณของฝั่งผยบเนี่ย จะมากล่าวหาว่าเป็นแพรวพราวสร้างเพจปลอม เป็นคนสนิทสร้างเพจปลอมขึ้นมา ข่มขู่ผู้ใหญ่บ้าน คุณกล่าวหาเขาอย่างนี้ไม่ได้นะครับคุณมีหลักฐานเหรอ หลักฐานอยู่ไหนครับคุณต้องเอาหลักฐานมา ถ้ามีหลักฐานจริงๆว่าแพรวพราวหรือคนในทีมเป็นคนกระทำ เดี๋ยวจะพูดให้นะเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้เลยเป็นคนที่ไม่เข้าข้างใครอยู่แล้วเป็นคนตรงๆแต่หลังๆมาแพรวพราวเขาก็ ทำหน้าที่ของเขาเขาก็ดำเนินชีวิตของเขาแบบปกติซึ่งมันก็ไม่ เห็นมีความผิดอะไรที่คุณจะต้องไปว่าเขาอะนะ คุณไปว่าเขาทำไมก่อน คุณไม่สงสารลูกเขาเหรอ ลูกเขาสองคนนะคุณไม่สงสารเหรอ คุณบอกว่าคุณรักผู้ใหญ่บ้าน คุณอยากอยู่กับผู้ใหญ่บ้านอยากปกป้องและ take care ฝั่งผยบฝั่งผู้ใหญ่บ้าน แต่คุณไม่รักลูกของเขาเหรอไม่รักลูกของผู้ใหญ่บ้านเหรอ หรือคุณจะมาบอกว่าคุณเรียกร้องสิทธิ์เรียกร้อง ว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นฝ่ายเสียเปรียบ คุณครับน้องบิ๊กเนี่ยเขาเป็นผู้ชายนะ เขามีศักยภาพพอในการ ที่จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น และเขาก็พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจคาเฟ่ธุรกิจผับหรือธุรกิจอื่นๆอาหารต่างๆที่เขาทำเนี่ย มันก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าบิ๊กเป็นคนที่อายุน้อยร้อยล้าน แล้วคุณจะต้องการอะไรอีกอ่ะ คุณจะต้องการให้ผู้หญิงคนหนึ่งจม ต้องการให้ผู้หญิงคนหนึ่งโดนเหยียบย่ำศักดิ์ศรี ต้องการให้ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นอีแก่ ต้องการให้ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนมากผัวอย่างเงี้ยเหรอครับ แล้วต้องการให้น้องซันเป็นแมงดาอย่างเงี้ยเหรอครับ มันไม่ใช่นะครับคุณต้องใช้สตินิดนึงนะ เวลาจะพูดอะไรสนุกปากต้องเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองทำด้วยนะครับ บางครั้งมันก็มาในรูปแบบของกรรมเนาะ ใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนะครับ กรรมมันเกิดขึ้นในผลของการกระทำต้องเข้าใจด้วยนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝั่งละกัน ส่วนเหล่าบรรดา FC หรือบรรดาคนที่ก่อกบฏทางความคิดไอ้พวกที่ตั้งเพจขึ้นมาเพจปลอมเนี่ยนะครับ พวกแกนนำคนที่เข้ามาเม้นแบบลบๆเขาเรียกว่าพวกปลุกระดม toxic นะครับนำสิ่งไม่ดีต่อสู่สาธารณชนนะ อันนี้ไม่โอเคมากๆเลยนะ เป็นกำลังใจให้แพรวๆด้วยนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ